โครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ในระดับสถานีตำรวจเพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองห้าหกแปด
แต่ก็น่าเดียวกัน การดีตัวขึ้นมายืนคนเดียว โดยไม่มีสมัครพรรคพวก หรืออาจจะมีสมัครพรรคพวกแต่น้อยว่าไหวต่อต้าน มันก็มันก็